สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า Classroom แล้วนะครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับส่วนประกอบต่างๆของ Classroom กันนะครับ เมื่อนักเรียนล็อกอินเข้ามาที่ Classroom แล้วนะครับ ก็มาดูหน้าตานะครับ เราจะมาดูแถบด้านบนนะครับ คือแถบของเมนูนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ เมนูหลักนะครับ ก็จะเป็นขีดสามเส้นนะครับ ในนี้ก็จะมีชั้นเรียนนะครับ เมื่อเราคลิกที่ชั้นเรียนนะครับ ก็จะมาปรากฏที่ หน้าชั้นเรียนของเราเนาะว่ามีกี่ห้องกี่วิชานะครับ เมนูที่สองนะครับ ปฏิทินนะครับ ปฏิทินตัวนี้ก็จะมี กำหนดส่งงานอะไรบ้างในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละวันนะครับ เราก็สามารถดูปฏิทินของชั้นเรียนได้นะครับ จากนั้นสิ่งที่ต้องทำนะครับ สิ่งที่ต้องทำตรงนี้ก็จะเป็นงานที่มอบหมายนะครับ งานที่ครูมอบหมายให้ว่านักเรียนจะต้องทำอะไรงานทำงานอะไรส่งบ้างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชื่อวิชานะครับ วิชาเทคโนโลยีม สี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าตาของห้องเรียนของวิชาเทคโนโลยีนะครับ ชั้นเรียนที่เก็บแล้วก็การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเรียนก็สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ การแจ้งเตือนอะไรต่างๆนี่ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ กลับมาที่ชั้นเรียนนะครับ แถบต่อมาก็จะเป็น Google Classroom นะครับ ก็เป็นชื่อของ Google นะครับ ด้านขวาบ้างนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะมีการเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ เราก็สามารถเอารหัสมาเข้าร่วมชั้นเรียนได้นะครับ จากคุณครูประจำชั้นเรียนนะครับ จากนั้นก็จะเป็นแอปของ Google นะครับ ก็จะมีการใช้งานต่างๆ ที่ใช้งานร่วมกันกับ Classroom ได้นะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น อีเมลนะครับ อีเมลต่างๆ อีเมลที่ ต่อไปก็จะ ทำใหม่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอีเมลนะครับ อีเมลที่เราล็อกอินเข้ามาใช้งานใน Google Classroom นั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปดูใน หน้าตาของวิชากันบ้างนะครับ ในวิชาเทคโนโลยีนะครับ หน้าตาก็จะมีอยู่ เมนูหลักๆเลย สาม เมนูนะครับ Stream นะครับ Stream ก็จะเป็นหน้าตา ส่วนประกอบหลักนะครับของ Google Classroom นะครับ ก็จะเป็นศูนย์รวมของเอกสารต่างๆนะครับ การแชท การโพสต์อะไรต่างๆ ก็จะเป็นศูนย์รวมของ อวิชานี้นะครับ เมนูที่สองนะครับ ก็จะเป็นงานของชั้นเรียน งานของชั้นเรียนนะครับ ที่ครูสั่งงานอะไรอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นว่าเราทำงานส่งแล้วหรือยังนะครับ หมดเขตตอนไหนอะไรยังไงนะครับ เมนูที่ สาม ก็จะเป็นผู้คนนะครับ ผู้คน อันนี้ก็จะเห็นว่าใครอยู่ในห้องเรียนนี้ได้บ้างนะครับ ก็จะมีชื่อปรากฏทั้งครูแล้วก็นักเรียนทั้งหมดนะครับ ตอนนี้มีอยู่ยังไม่มีใครเข้าห้องเรียนมานะครับ ก็ยังไม่มีใครนะครับ อันนี้คือหน้าตาหลักๆนะครับของ Google Classroom นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็จะมา ทดลองการใช้งาน Google Classroom นะครับ แล้วก็ทำตามไปพร้อมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ